ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อันนี้เจ้ายักษ์ของเราเสร็จจากแปลงนู้นเรียบร้อยนะคะ แปลงนู้นเราก็ตัดอย่างเดียวไม่ซอยนะคะแล้วแปลงนี้ก็ซอยอย่างเดียว ซอยอย่างเดียวจริงๆ เพราะว่า เนี่ยค่ะร่องรอยการเขาตัดมาแล้ว แล้วไปสัก เดือนมั้งไม่ใช่รถเรานะที่ตัด อย่างที่บอกค่ะคุณป้าเจ้าของสวนไม่พอใจ แกเลยจะให้ซอย จริงๆอ่ะป้าเขาบอกจะให้เราตัด ตัดให้ด้วย ตัดให้หมดเลย ตัดใหม่อ่ะนะคะ แล้วก็ซอย อันนี้พี่ขับจะดึงต้นนี้ก่อน ทีนี้เราก็เลยบอกว่าป้า ไอ้ถ้าเราจะทำมันก็ทำได้ แต่ว่าเราเห็นว่ามันมันไม่รกเท่าไหร่ ป้าไม่ต้องเสียตังค์อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะ เอาแค่ซอยอย่างเดียวพอ แล้วก็ซอยไปสักชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้ว ไว้บอกแกแล้วว่าถ้าตัดตัดอะ ไว้รอบหลัง อันนี้ยางผุนะคะ ยางล้ม ด้านนอกก่อนค่ะเดี๋ยวพี่ขับจะซอย รากยังไม่หลุดหมด รากยังไม่หลุดหมด ต้นใหญ่ไม่ได้เลยนะคะ ยางลง แถวนี้เขาตัดยางทำขี้กันทั้งนั้นเลยนะคะขี้ยาง ไม่ได้ขายน้ำนี่ขี้ยาง ไม่ได้ขายน้ำเหมือนบ้านเราแถวบ้านเราขายน้ำอะค่ะทำขี้ไม่ได้ ผู้ร้ายเยอะอ๋อขาดแล้วหลุดละหลุดละ เมื่อกี้มันฝังอยู่ค่ะราก แถวบ้านเราอะ คือ ไว้ใจไม่ได้เลยค่ะ ตัดยางเช้าเดียวยังยังเพื่อนยังไปลักแบบ ลักขี้ยางแควกขี้ยางออก ขโมยขโจรเยอะไม่รู้มาจากไหนตั้งนา เขาก็เลยคนแถวบ้านเราเคยขายน้ำกันทั้งเพนะคะ แล้วบางสวน บอกตัดเช้าเดียวหมายถึงว่าคือเริ่มเริ่มตัดยางนะคะก็ต้องเบิกก่อนอย่างน้อยๆสักห้าวันถึงน้ำยางมันจะไหล ก็ต้องเบิกทิ้งไว้ก่อน พอเก็บขี้ยางรอบนึงเสร็จรอบหลังก็ขายน้ำได้ละ เขาบอก ตัดไว้เลยตัดไว้เบิกหน้าเช้าหนึ่งอีกเช้าหนึ่งคือตัด ไม่วันหนึ่ง โดนแพ็คขี้ยางหมดสวนแล้วค่ะ นาเขาบอกเขาแค้นใจอย่างแรงบอก เอาขี้ยางไปอย่างเดียวไม่ว่าโยโยนจอกพลานด้วย แค้นใจตรงนั้นแหละแกบอก นี่ค่ะอันนี้ต้นใหญ่ แถวนี้ดีค่ะโจรไม่มี อุ้ยยางยังสดอยู่เลยนะเนี่ย ต้นใหญ่ด้วย มีคนเอามาไม้ น่าจะล้มยังไม่นานเท่าไหร่ มันเป็นเอ่อ เชื้อราค่ะเชื้อรา ราก พี่ขับจะปล้ำตรงนี้ก่อน หาหาเหลี่ยมหามุมแล้วหาที่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นซอยไม่ได้ นู่นคุณป้าเจ้าของสวนมาละ พี่แกกะจะไว้ขอบขอบนี่แหละแต่ว่า ต้องดูก่อนจะไว้ยังไง สภาพไหนนะ มันยาวอยู่ มันติดไอ้นี่ ติด ติดเขี้ยว อ่าหลุดแล้ว ต้องพยายามกันนิดนึงนะคะ ต้นใหญ่อยู่ อุ้ยนี่ถ้าคนซื้อไม้มาได้เนี่ยต้นใหญ่ <laughs> มันแค่บอกว่าทำไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ใช่อะไรค่ะมันจะเกะกะพี่คนขับเขาแกก็เลยจะนั่นนะ ไม่เป็นไรไม่พงค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ป้าแกบอกกลัวรถจะพัง <laughs> หวังเปิด มันไม่พังค่ะป้า <laughs> เพราะไม่งั้นมันเกะกะทำงานลำบาก เสียเวลาเข้าใจค่ะคุณป้าของแกแกเนี่ยค่ะเจ้าของสวน ให้ตอนแรกบอกว่า แกจะให้เราตัดหมดทั้งสวนเราไม่ตัดให้นะคะเราซอยให้อย่างเดียว ไปรอบหน้าแล้วกัน ป้าก็จะแบบไม่ใช่อะไรค่ะ มันมันไม่รกมาก ป้าไม่ต้องเสียตังค์เยอะ ไอเราได้เงินอ่ะชอบอยู่แล้วค่ะ แต่เรามองมองมองด้วยว่า สมควรไม่สมควรนะคะ <laughs> แต่ป้าก็ย้ำหลายรอบแล้ว แต่เราก็ย้ำหลายรอบเหมือนกัน ย้ำซ้ำๆเหมือนกันบอกไม่ค่ะ จะซอยให้อย่างเดียวไม่ตัดให้ รอบหน้าก่อนค่อยตัดให้หมด นี่นะคะ เดี๋ยว เปลี่ยนขับแก ต้นใหญ่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูมุมนะคะ ตอนนี้เดี๋ยววางก่อนนะคะแล้วพบคลิปหน้าค่ะ